สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็คือแบบจะบอกว่าอากาศดีมากนะคะ ไม่แดด ไม่เขาเรียกว่าไม่ร้อนไม่หนาว ไม่แดดไม่ฝน แล้วก็ลมก็คือแบบเย็นมาก <laughs> นั่นแหละค่ะ วันดีๆแบบนี้เราก็เลยจะเดินทางนะคะ ทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟกัมบีนะคะ ที่จาการ์ตาค่ะ ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวการเดินทางด้วยรถไฟที่อินโดนีเซียครั้งแรกนะคะ ทุกคนไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจาก การซื้อตั๋วก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่า สถานีรถไฟเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลย โอ้โหเพื่อนๆสถานีรถไฟเขาคือแบบดูไฮโซมากเลยอะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่สนามบินเลยอะทุกคนไม่เหมือนอยู่ที่สถานีรถไฟอะ คือเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อน เพราะว่าเราต้องจ่ายเงินสดใช่ไหมเราก็ต้องมาที่ช่องนี้นะคะทุกคน Have any ticket to go to Bandung?
For today?
Yes.
For today to Bandung. 6:30?
6:30?
Yes.
Yes.
Just economy class, it's okay?
Yeah. How much is one person?
The price is 150,000 rupiah for one person.
Okay. Thank you. Terima kasih. อันนี้ใช่ไหม อ๋อ พรีเมียม อันนี้ So this one is premium 3 นี่ก็จะเป็นแบบภายในขบวนนะคะ คือดูแบบสะอาดสะอ้านนะทุกคน แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้นะคะ 2ที่นั่งให้นั่งนะคะ โอ้และที่สำคัญคือเขามีอันนี้ให้ด้วยนะทุกคนเนี่ย มีที่ชาร์จให้ด้วย แล้วก็มีถุงให้ด้วย <laughs> สำหรับกันอ้วกทุกคน <laughs> โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ นี่คือห้องน้ำนะทุกคนเขาจะแบ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ อันดับแรกเลยก็คือไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคน คือจริงๆกลิ่นมันโอเคมากสำหรับรถไฟชั้นประหยัดนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันดูสะอาดสะอ้านมากเลยอะดูดิ มีไอ้ที่เป่ามือ มีสบู่ล้างมือให้ มีทิชชู่ให้ มีที่ฉีดก้นให้ด้วย แล้วก็ดูนะ ไง ตรงนี้นะ โอ้โห เจ๋งดีอะ คือถ้าเทียบกับบ้านเราคือแบบรถไฟเขาแบบดูแบบว่าไฮโซมากเลยอะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องรอเครื่องออกนะคะ ระยะเวลาจากที่เราจะเดินทางนะคะ จากจาการ์ตานะคะ ไปที่สถานีบ้านดุงเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะทุกคน ตอนนี้ เป็นเวลา 18:15 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปถึงที่นู่นกี่โมง ไปกันเลย ออกเดินทางกลางคืนอีกแล้ว ไม่เห็นวิวอีกแล้วโอ๊ย ทุกคนพอนั่งไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะ มาขายอาหาร มาขายเครื่องดื่ม กาแฟน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงเนี่ยแล้วแบบคือการแต่งตัวนะให้ความรู้สึกเหมือนแบบอยู่บนเครื่องบินเลยอ่ะเขาก็แบบคล้ายๆแบบเป็นแอร์โฮสเตสเลยอ่ะ เจ๋งดีนะ แต่ว่าราคาอาหารก็แบบค่อนข้าง แพงนิดนึงนะ โอเค ก็ใช้ได้นะ บริการก็ดีนะทุกคนพูดถึงอ่ะบริการเขาใช้ได้เลยนะ คือแบบ <laughs> ตอนทุกคนเราถึงแล้วนะคะ
Oh, this looks like
เอ้า คือมีนี่ด้วยเหรอ บันไดเลื่อนด้วย โอ้ เจ๋ง ว้าว จากประสบการณ์ที่การนั่งรถไฟนะคะ ที่ประเทศ Thai แล้วก็ที่ มาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย จะบอกว่าอะไรรู้ไหมว่าอินโดนีเซียคือแบบยืนหนึ่งในเรื่องของความสะดวกสบายไม่ใช่ความสะดวกสบายหมายถึงว่าความแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สถานที่สถานีรถไฟ อะไรพวกนี้คือมันดูแบบ high class ดูดิมีบันไดลงบันไดเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยสรุปง่ายๆคือรถไฟที่นี่คือดีค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่ามันถูกกว่ารถทัวร์หรือว่ามันแพงกว่านะแต่คือมันก็ดีนะคะ ตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาโฮสเทลก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะทุกคนไปหาโฮสเทลก่อน <laughs> หน้าแดงเป็นยมทูตเลยค่ะพระเจ้า <laughs> โอเคทุกคน จริงๆแล้วอ่ะหลังจากที่เดินออกมาจาก สถานีรถไฟนั้นทุกคนแบบเย็นมากเย็นกว่าปกติร่างกายอุณหภูมิปกตินะทุกคนพอเราเช็คดูแล้วทุกคนรู้ป่าวว่ามันกี่องศา21องศาเองอ่ะ ถึงว่าทำไมมันรู้สึกแบบเย็นๆเนาะ ไปถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่โฮสเทลเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆตอนนี้คือเราหาโฮสเทลไม่เจอนะคะ คิดว่าในหมุดที่เขาปักไว้อะน่าจะ เป็นหลังบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ
Ke Buton, Pak.
Oh, you want looking for
The Packer Lodge
house?
Buton เอ้ย
Iya, ini.
Buton this.
Yeah Buton
Sini di sini.
อ๋อ
Oh.
Ini sebelah nomor 19, Bu.
อ๋อ
Oh, thank you.
โอเค thank you terima kasih คือเขาเหลือแค่ห้องเดียวนะคะ แต่คือดูสภาพห้องแล้วคือ ไม่น่าจะได้นะทุกคน เพราะว่ามันดูเก่าเกินไป มาร์ครับไม่ได้วะสัน <laughs> รับไม่ได้ ก็เลยจะไปอีกที่นึง เพราะมันอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ไงทุกคนมันไม่ได้ไกลมากนะคะ เพื่อนๆณจุดๆนี้คือเราไม่ได้แบบว่าอยากได้อันที่ถูกนะ แต่คืออย่างน้อยๆคือแบบให้มันดูสะอาดสะอ้านหน่อยนะ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้โฮสเทลแล้วนะคะ ต้องเดินจากที่ เมื่อกี้นะคะ ประมาณอีก 5 นาที เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่โฮสเทลอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่โฮสเทลเรียบร้อยนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นแบบอะไรที่แบบ Amazing อีกแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะทุกคนคืออันนี้นะคะที่เราเจอนะชื่อว่า bobobox คือมันจะ popular มากที่อินโดนีเซียนะ เพราะว่าเขามีแบบหลายเครือข่ายมากๆเลยทุกคน การทำงานของเขาคือแบบมันดีมาก โดยที่เราอ่ะไม่ต้องใช้คนเลย คือ เราอ่ะจะต้องโหลดแอปพลิเคชันมาเสร็จแล้วปุ๊บอะเราอ่ะจะต้องจองผ่านแอปทุกอย่างจ่ายตังผ่านแอปนะคะ แล้วทีนี้พอมาถึงเราก็มาหาเจ้าหน้าที่นะคะ จะมีพนักงานอยู่ที่เคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ แล้ว เขาก็จะสอนเราด้วยว่าเราทำยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน อันดับแรกคือต้องถอดรองเท้าออกนะคะ เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเหม็นๆนี้เข้าไปข้างในนะทุกคน เราจะต้องใส่รองเท้าของเขา มา
Hmm?
อ่ะตอนนี้มาก็ได้ QR code แล้วนะเพื่อนๆ โอ เค
You scan it. Oh, and then opens our place for us.
อ๋อ เฮ้ยทุกคนมันเจ๋งมากเลย สแกนปุ๊บคือแบบรู้เลยว่าเป็น เคาน์เตอร์ที่8นี่ไง
Oh,
ว้าว this is so cool man.
ใช่
โอเค หวังว่าจะไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ข้างในนะ <laughs> Thank you.
Thanks a lot.
โอเค ยังไม่จบแค่นั้นนะ The second time นี่นะทุกคน อ๋อ เออ ได้ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วมันก็จะมีห้องนะทุกคนเห็นไหม เขาบอกให้เราตรงไป อ๋อ นี่ไง คือ นี่นะคะทุกคน ของ เราจะเป็นเลข8นี่
This one. You know what my screen, there we go.
เฮ้ย
Halo, selamat datang di pod kamu. Aku Indahkus dan aku akan menemani petualanganmu di Bobobox.
shit ตกใจ
Enjoy your stay.
เฮ้ยทุกคนมันเป็นอะไรที่
Wow.
แบบ
Hi there, welcome to your pod. This is Indahkus and I'll be your friend during your stay here at Bobobox. Enjoy your stay.
Wow, this is something else.
Yeah.
แล้วราคานะคะ 173,000 rupiah นะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าราคาเนี่ยมันเท่ากับ จริงๆมันถูกกว่าอันแรกที่เราไปดูมานะ เพราะว่าอันแรกมันตั้ง เฮ้ย มาเปลี่ยนสีได้ด้วย เฮ้ย อะไรวะ โอ้ shit เฮ้ย ทุกคน ฉันเหมือนซอมบี้เลย ซอมบี้ เฮ้ย เฮ้ย มันเจ๋งมากเลยอะมาร์ค มี <laughs> ทุกคน อุ้ย อันนี้เสียงแบบ เสียงเหมือนน้ำตกทุกคน เฮ้ย มีเพลงด้วย เฮ้ย ทุกคนเจ๋งมาก ทุกคนฉันชอบที่นี่มากเลยอะ จริงๆแล้วตกคนละประมาณ 200 กว่าบาทเอง เออ นั่นแหละ เฮ้ย ทุกคนมันดีมากเลยอะ ชอบอะ เฮ้ย มาปิดทำไม โอเค ทุกคน จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะคะ ไม่ใช่ จะไปอาบน้ำแล้วก็ไปกินนะคะ ไม่ใช่ จะไปหาอะไรกินก่อนแล้วอาบน้ำแล้วก็นอนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลาก่อย ลาก่อย